สวัสดีครับวันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับในการสาธิต การใช้งานเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก Vvdi นะครับจาก xhorse นะครับเป็นเครื่อง Key ทู Max Pro นะครับสังเกตว่าเป็นรุ่นใหม่ที่สามารถจะต่อสาย โอ บี ดี เข้ากับพอร์ต โอ บี ดี ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับไม่ต้องอมันตัว Key ทู Max Pro ก็เท่ากับตัว Key ทู Max บวก Mini โอ บี ดี นะครับ ตัวนี้เรามาดูวิธีการกันนะครับวันนี้เราจะมาสาธิตการทำรถ Vios นะครับปีตัวนี้ปีประมาณน่าจะอยู่ประมาณสัก สองพันสิบสอง สิบสาม เป็น Push Start นะครับเป็นสามปุ่มแบบนี้นะครับเราจะสร้างด้วยตัว Smart Key นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Key เอ็กซ์ เอส ที โอ วาย ศูนย์ หนึ่ง อี เอ็น นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก xhorse นะครับตัวนี้จะทำ แปด เอ สี่ เอ ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเรายังไม่ทราบว่าตัว Vios ตัวนี้เนี่ยเป็นชิปอะไรเราลองทดสอบชิปก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็ทดสอบชิปดูนะครับ อ่านชิปดูนะครับ ตัวนี้เช็คชิปมันเป็น สี่ ดี สี่สิบ บิตนะครับ ก็น่าจะเป็น เจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะสร้างนะครับด้วยตัว ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกว่า เอ็กซ์ เอส ที โอ วาย ศูนย์ หนึ่ง นะครับเราใส่ฐานไปแล้วนะครับแต่ยังใช้ไม่ได้แล้วก็จะโปรแกรมนะครับ เราก็สร้างด้วยตัวเมนูนี้นะครับตัว โปรแกรมรีโมทนะครับแล้วก็เลือกเป็นโตโยต้า เนื่องจากตัวนี้เรายังไม่มีตัวโมเดลที่เป็นของ Cam Vios นะครับเรา เราใช้โมเดลเดียวกับตัว Camry นะครับ ตัว Camry ที่เป็น เจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สาม สาม เอ เอส เค นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบ บิต นะครับ password เก้าสี่ กดสร้างนะครับ เราจะสร้างตัว Smart Key Remote นะครับ กระบวนการสร้างอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ปกติก็ใช้เวลาน่าจะมีสัก หนึ่งถึงสอง นาที ครับ บางวันมีคิวอาจจะช้านิดนึง เพราะว่าตัวการสร้าง Smart Key ของ xhorse นี่ต้องต่อ Wi-Fi นะครับ ใช้เซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้กำลังรับเขียนข้อมูลนะครับ หลังจากรอประมาณสักหนึ่งนาทีเศษๆนะครับ ก็ Burn Success นะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น รีโมทแบบเดียวกับตัว Vios แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้พอสร้างเสร็จเราก็ต้องมาลงนะครับ ด้วย เราจะไปที่เมนูนะครับ Emo และการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Toyota นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Type เลยครับ ตัวนี้เราเลือก Smart Key System นะครับ เลือกเป็นตัว Type สอง นะครับ เป็น สี่ ดี Can นะครับ ตอนนี้เราก็ ดับเครื่องก่อนนะครับ เรา on switch กด สอง ครั้งเพื่อ on switch การกด สอง ครั้งเป็นการ on switch นะครับ เสร็จแล้วก็กด Emo และการเขียนโปรแกรม เข้าเมนูนะครับ เราก็เลือกเป็น add key นะครับ add key switch on นะครับ เรา switch on แล้วนะครับ เมื่อกี้เรากดหน้าปัดขึ้นนะครับ ถ้าลืมเราก็ กดอีกทีก็ได้ครับ กด สอง ครั้งนะครับ ให้ switch on นะครับ switch on แล้วก็กดโอเค เครื่องกำลังสื่อสารนะครับ เครื่องบอกว่าในระบบมีกุญแจที่ลงทะเบียนละสองดอกนะครับ เราสามารถจะทำเพิ่มได้ห้าดอกนะครับ แล้วก็กดโอเค เครื่องบอกให้เอากุญแจนะครับ ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ไปแตะ นะครับ หลังจากที่กดโอเคแล้วเนี่ยฮะกุญแจที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะไปแตะหลังจากที่กดโอเคภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ เรากดโอเคนะครับ เครื่องบอกว่าภายใน สามสิบ วิต้องกดเอากุญแจที่ลงทะเบียนแล้วไปแตะนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ แตะ สังเกตมีเสียงตอบรับหนึ่งครั้งนะครับสองครั้ง ต่อไปเครื่องจะแจ้งว่าให้เอาดอกที่เราต้องการจะลงเพิ่มนะครับไปลงทะเบียน นะครับ ไปแตะภายใน สามสิบ วินาทีหลังจากที่กดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมีเสียงสัญญาณตอบรับสองครั้งนะครับกดโอเค แล้วก็นำดอกนะครับไปแตะนะครับต้องรอให้มีสัญญาณสองครั้งนะครับ โอเคมีสองครั้งแล้วนะครับ เครื่องพบกุญแจแล้วนะครับก็การโปรแกรมกำลังโปรแกรมเครื่องบอกให้คีปเอากุญแจแตะไว้ที่ปุ่มไว้ตลอดนะครับ การลงทะเบียนสำเร็จนะครับ โอเค จุดสังเกตก็คือพอแตะตัวทำเพิ่มเนี่ยมันต้องดังสองครั้งนะครับ ในระบบมีสามดอกแล้วเห็นไหมครับจากเดิมมีสองดอกก็เพิ่มเป็นสามดอกเราสามารถจะทำเพิ่มได้อีกแค่สี่นะครับลองทดสอบดูนะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่ที่ทำเพิ่มนะครับ นะครับมันเข้าไปแล้ว นะครับ เราทดสอบการสตาร์ทนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จบขั้นตอนนะครับสำหรับง่ายๆเลยครับในการสาธิตการ สร้าง smart key รีโมทโตต้านะครับ Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า G Limited นะครับ ด้วยเครื่อง Key to Max Pro ขณะเดียวกันก็โปรแกรมด้วยตัวเองเลยครับด้วยเครื่อง Key to Max Pro นะครับรุ่นใหม่ที่มีการต่อสาย โอ บี ดี ในตัวนะครับ ก็สนใจก็ทักมาได้ที่บริษัทผลเลิศนะครับหรือ Line แอดผลเลิศครับพบกันใหม่กับวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ